สวัสดีครับ ผมนายราชนรินทร์ ขอนดู่ วันนี้จะมาใช้โปรแกรมภาษา ซี ออกแบบวงจรกำเนิดความถี่ อะสเตเบิ้ลมัลติไวเบรเตอร์ โดยใช้ ไอ ซี เบอร์ เอ็น อี ห้าห้า นะครับ ก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ มาครับก็มาดูที่โค้ดกันเลยนะครับ บรรทัดแรกนะครับ include นะครับ ก็คือการประกาศใช้ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดของโค้ดเลยนะครับ แล้วก็มาดูกันต่อที่บรรทัดที่ห้านะครับ บรรทัดที่ห้าครับก็คือประกาศเหมือนกันนะครับ ประกาศ n เท่ากับ ห้าสิบ จุดด้วย x นะครับ ก็บรรทัดที่หกก็เป็นประกาศเหมือนกันนะครับ ก็เป็นอ่านว่า false นะครับ อ่านว่า false นะครับ แล้วก็มันจะเป็นการประกาศแสดงผลนะครับของ f c t r หนึ่ง r สอง นะครับ แล้วก็ t off t on นะครับ แล้วก็มาบรรทัดที่เจ็ดนะฮะ บรรทัดที่เจ็ดนะครับ ตรงนี้เลยนะฮะ เป็น print วงเล็บ input hz นะครับ นะครับ print นะครับ print ก็คือการแสดงผลนะครับกันนะครับ input ก็คือการรับข้อมูลนะครับ ก็สมมติเราป้อน หนึ่งร้อย เฮิรตซ์เข้าไปนะครับ มันก็จะทำการคำนวณ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ออกมาให้เรานะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ scan f นะครับ เป็นการรับข้อมูลจากแป้นคีย์บอร์ดของเรานะครับ ก็คือการสมมุติเราป้อน หนึ่งร้อย เข้าไปนะครับ มันก็จะรับ หนึ่งร้อย เข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวตอนรันจะทำให้ดูนะครับ ก็คือการรับจากแป้นพิมพ์นะฮะ แป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ดนะฮะ ก็มาบรรทัดที่สิบนะครับ c เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็บรรทัดที่ สิบสอง นะครับ เออเมื่อกี้กดผิดนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ บรรทัดที่สิบ สิบสอง นะฮะ t เท่ากับ หนึ่ง ส่วน f คูณด้วย หนึ่งพัน นะครับ เป็นสมการนะครับ ตัวที่คูณ หนึ่งพัน นะครับ เป็น millisec นะครับ เราตีเป็น millisec ครับ ตรงนี้ตรงนี้ครับ หนึ่งพัน นะ นี่นะครับ ต่อไปครับ บรรทัดที่สี่นะครับ t off จะเข้ากับ t อ่าคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อย่าให้เกินร้อยนะครับ แล้วก็ t on จะเท่ากับ t คูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกินร้อยนะครับ มันจะไม่คำนวณมาให้เรานะครับ ก็จะประมาณนี้ครับเอามาดูบรรทัดต่อไปนะครับ บรรทัดที่สิบเจ็ดนะครับ จากบรรทัดที่สิบสองถึงบรรทัดที่สิบแปดนะครับ เป็นการให้สูตรคำนวณของอวงจรอของไอ้นี้มันนะครับ ของการออกแบบวงจรนะครับคำนวณ astable นะฮะ จากบรรทัดที่สิบสองถึงบรรทัดที่สิบแปดนะครับ เดี๋ยวมาอธิบายแล้วก็บรรทัดที่ สิบเจ็ด นะครับ อาร์ หนึ่ง นะครับ เท่ากับ T on คูณด้วย ร้อย ลบ T off คูณด้วย ร้อย ส่วนด้วย ศูนย์จุดหกเก้าสาม นะครับ คูณด้วย C แล้วก็ อาร์ สอง นะครับ T off คูณด้วย ร้อย ส่วนด้วย ศูนย์ หก ศูนย์จุดหกเก้าสาม คูณด้วย C นะครับ แล้วก็บรรทัดที่ ยี่สิบ นะครับ ถึง สามสิบ นะครับ จะเป็นการแสดงผลทั้งหมดนะครับ นี่ครับ print f c เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครฟารัด slash n นะ ก็จะเป็นการแสดงผลทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นการแสดงผลทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อผู้จัดทำนะครับ นี่ครับ ชื่อผู้จัดทำนะครับ ทั้งหมดนะครับ นี่ครับ print f t เท่ากับเปอร์เซ็นต์ศูนย์ f microsec นะฮะ ก็จะเป็นหน่วยนะครับ หน่วยของอ่าอ่าเวลานะครับ t เท่ากับเวลานะครับ แล้วก็ r นี่จะเป็นหน่วยกิโลโอห์มนะครับ กิโลโอห์ม t off จะเป็น millisec นะครับ นะครับ t off t on จะเป็น millisec นะครับ แล้วก็ c จะเป็นไมโครฟารัดนะครับ เดี๋ยวผมนี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง run ให้ดูนะครับครับ กด run เลยครับ ครับ แล้วก็ป้อน หนึ่งร้อยเฮิรตซ์เข้าไปนะครับ แล้วแต่จะป้อนอะไรนะครับ ป้อนได้หมดนะครับ หนึ่งร้อยเฮิรตซ์นะครับ นี่ครับ มันก็จะคำนวณออกมาให้หมดเลยนะครับ คำนวณออกมาให้หมดแล้วนะครับ นี่ครับ input หนึ่งร้อยเฮิรตซ์ input H Z C เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครนะครับ time สิบ millisec นะครับ อาร์ สอง เท่ากับ ยี่สิบแปดจุดเก้า กิโลโอห์มนะครับ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ แปดจุดหก แปดสิบหกจุดหก กิโลโอห์มนะครับ T off เท่ากับ สอง millisec T on เท่ากับ แปดจุดศูนย์แปด millisec นะครับ ขออภัยนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ